สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ คลิปนี้ดวงรายสัปดาห์ครับ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวอังคารครับ ดาวประจำตัว วันที่ สิบเก้า ยังอยู่ที่กรกฎนะ ร่วมกับดาวศุกร์นะ พอวันที่ ยี่สิบนะวันอังคาร ดาวอังคารและดาวศุกร์ย้ายครับ ย้ายเข้าสู่ภพอะไรภพกัมมะ เนี่ย งานมาแล้ว นะเริ่มเรื่องเรื่องงานแล้วนะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศก็ย้ายตามมาด้วยแต่ก็เห็นนะเขาเป็นคู่มิตรกัน นะงั้น อังคารกับศุกร์อังคารในเรือนศุกร์ศุกร์ในเรือนอังคารอังคารร่วมกับศุกร์นะอย่าไปมองว่าเอ้ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศอะไรเงี้ยเบา นะครับไอ้จุดเสียหายนี่น้อยมากแต่จุดที่ดีมีเยอะเห็นไหมเขาเป็นคู่มิตรกันส่งเสริมกันดีคู่มิตรที่ดีที่สุด ในบรรดา ดาวพระเคราะห์เนี่ยก็คือคู่นี้แหละอังคารกับศุกร์ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา เขาเรียกว่าเป็นคู่ที่รักกันนะจันทร์กับพุธก็ต่างกันจันทร์กับพุธก็ก็เรียกว่าต่างต่างคนต่างดีนะ อาทิตย์กับพฤหัสมันก็เป็นคู่อีกแบบหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวไว้อธิบายเรื่องดาวคู่มิตรกันต่างหากแล้วกันนะแต่เนี้ยถือว่าดีครับไม่ต้องกลัวดาวคู่มิตรเขาไปไหนไปด้วยกันย้ายก็ย้ายวันเดียวกันเห็นไหม ดาวพุธสิบเก้าก็อยู่นี่พอยี่สิบเนี่ยย้ายมาแทนเลยเห็นไหมไล่หลังกันมาเลยนะดาวพุธก็ย้ายเข้าสู่ภพสุภะ อ่านะเป็นดาวธาตุน้ำ ลัคนาราศีพิจิกนะราหูเล็งลักเป็นอุดมเกณฑ์องค์เกณฑ์นะถือว่าใช้ได้นะดาวเสาร์โยกหน้าดวงชะตาดาวพฤหัสเป็นสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนกัมมะก็อยู่ในเรือนสุภะเป็นมหาจักรนี่ นะสวยงาม พระจันทร์ละสิบเก้า ยี่สิบทับลัก จริงๆแล้วต้องถือว่าดีนะแต่เผอิญเผอิญเนี่ยเห็นไหม เจอโจทย์กันอีกแล้วเนี่ยราหูกับจันทร์โจทย์มาอีกแล้วนะคลาดนะเขาเรียกว่าคลาดคลาดคือการเงามีเงา นะอันนี้เป็นเป็นกฎปรากฏการณ์ทางการคำนวณนะเข้าใจไหมเป็นปรากฏการณ์ทางคำนวณ เพราะราหูไม่มีตัวตน นะเป็นจุดตัดแต่เนี่ยในทางโหราศาสตร์พระจันทร์เล็งราหูอาทิตย์เล็งราหูจันทร์ทับราหูอาทิตย์ทับราหูมันถือว่าเกิดคลาดและยิ่งถ้าสามจุดมารวมกัน มันจะเกิดจันทคาตสุริยคาตอ่าจันทรุปราคาสุริยุปราคาเนี่ยก็คืออาทิตย์ราหูจันทร์ทำมุมทับกันเล็งกันเนี่ยอันนี้มีแค่จันทร์ดาวอาทิตย์ยังไม่มานะครับคราวที่แล้วไงพฤษภาเห็นไหมคราวนั้นอ่ะ เนี่ยครั้งนี้ก็นิดๆหน่อยๆก็อย่างที่บอกชาวลัคนาราศีพิจิกกับลัคนาราศีพฤษภ ก็ต้องเจอคลาดพระจันทร์ เดือนละสองครั้ง <laughs> นะฉะนั้นไอ้ไอ้ที่ว่าจะร้ายจะร้ายไม่ร้ายแล้วแหละเพราะเพราะเบาแล้วไงชินนะเจอเดือนละสองครั้งนะครับเนี่ย นับไปอีก นับไปอีกสิบห้า สิบหกวันก็เดี๋ยวก็ต้องเจอใหม่ เนี่ยแล้วก็วนกลับมาใหม่ยี่สิบเก้าวันก็กลับมาทับลักเหมือนเดิมเพราะราหูเขาอยู่เป็นปีอ่ะ อยู่ถึงปีหกห้าฉะนั้นก็ เฉยๆอ่ะไม่ต้องไปใส่ใจแค่อันนี้แค่สองวันไงนะสองวันใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพอ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยพระจันทร์เข้าภพการเงินและดาวพฤหัสอ่าเข้าเรือนของพฤหัสและพฤหัสเขาเนี่ยเห็นไหม เป็นไง เป็นสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์อ่านะ จันทร์เข้าเรือนพฤหัสพฤหัสเข้าเรือนราหูราหู เข้าเรือนศุกร์ อ่า แล้วก็เล็งเนี่ยเล็งเป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์เนี่ยถือว่าดี ถามว่าไอ้ ไอ้องค์เกณฑ์เนี่ยที่ว่าดีมันดียังไงดีตอนไหนก็เนี่ยแหละเพราะว่าพระจันทร์เขามาเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวจุดชนวนนะพระจันทร์เข้าเรือนพฤหัสพฤหัสอยู่เรือนราหูเนี่ยส่งกระแสถึงกัน นะส่งกระแสถึงกันเขาเรียกว่าสายไฟมันมันคล้องกัน นะสายไฟมันคล้องกันฉะนั้นมันก็เกิดปฏิกิริยานะอันนี้สิบเก้า ยี่สิบนะต้องให้มาตรงนี้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยจังหวะที่จะมีโชคดี อะไรดีๆเนี่ยก็ต้องช่วงนี้เลยนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่พระจันทร์เข้าเรือนเสาร์อ่าเสาร์เป็นเกษตรใช่ไหม พระจันทร์เพ็ญครับพระจันทร์เต็มดวงเห็นไหม เนี่ยเวลาเราดู ดู เขาเรียกว่าดูวันทางจันทรคติเนี่ยดูดูจากตรงนี้ได้เนี่ย พระจันทร์อยู่ตรงนี้ขึ้นสิบห้าค่ำเล็งดาวอาทิตย์ถ้าพระจันทร์อยู่หน้าอาทิตย์เนี่ยคือข้างขึ้น เนี่ยข้างขึ้นเนี่ยข้างขึ้นอันนี้พระจันทร์เต็มดวงพอคล้อยหลังไปปั๊บเนี่ยเป็นข้างแรมแล้ว อ่ะเป็นข้างแรมแล้วข้างแรมข้างแรมข้างแรมเนี่ยคือพระจันทร์อยู่หลังอาทิตย์เป็นข้างแรมถ้าอยู่หน้าดวงอาทิตย์เป็นข้างขึ้นนี่ก็วิธีสังเกตนะครับเนี่ยขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดหลัง นะ ถือว่าโอเคแล้วเดี๋ยวก็จะ เข้าข้างแรมเดือนแปดหลังแล้วพอมาตรงนี้ปั๊บเนี่ยดับปั๊บเนี่ยก็จะเป็น แรมสิบห้าข้ามเดือนแปดหลังแล้วก็ขึ้นหนึ่งข้ามเดือนเก้าเห็นไหมจะมาอย่างนี้แหละนะครับอ่ะพระจันทร์เพ็ญเห็นไหมเพ็ญในภพอะไรสหัสชะนะเกี่ยวกับภพสุภะก็ถือว่าเป็นภพที่ดีนะครับเป็นภพที่ดีเพียงแต่ว่าระมัดระวังเรื่อง ความคิดความอ่านเรื่องของจิตใจช่วงนี้จะร้อนร้อนเพราะอะไรดาวธาตุไฟเขาเล็งกันเสาร์ก็ธาตุไฟ อาทิตย์ก็ธาตุไฟเล็งกันนะแถมดาวพุธดาวจันทร์เนี่ย อ่าเป็นดาวสุภเคราะห์มาอยู่ร่วมด้วยเนี่ย การพูดการจากับเพื่อนฝูงสังคม ต้องเขาเรียกว่า เบาๆนิดนึงเพราะมันมีโอกาสในเรื่องของความเข้าใจผิดที่ทำให้เกิดความเขาเรียกว่าอะไร ไฟอ่ะ พุธคือการเจรจา จันทร์ก็คืออารมณ์ความรู้สึกนะการเจรจา บางทีเราฟังคำพูดอาจจะไม่ดูรุนแรงแต่ อารมณ์ในการพูดหรืออารมณ์ในการสื่อสารเนี่ยมันถูกกระตุ้นจากดาวธาตุไฟทั้งคู่เลย มันทำให้ เขาเรียกว่าเกิดความร้อนแรงบอกเฮ้ยทำไมแรงจังอะไรอ่ะนะวัยรุ่นก็บอกแรงเบอร์นี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมดังนั้นก็ เพื่อไม่ให้มีปัญหาไง เราก็พยายามเนี่ย ใจเย็นๆติดต่อสื่อสารจะพูดจะจาจะบ่นณสถานการณ์ตอนนี้ทุกคนก็แบบนะเครียดใครก็เครียดนะทั้งเรื่องอะไรต่างๆนานานะ ฉะนั้น รักษาสภาพจิตใจไว้สักนิดหนึ่ง นะกัดคือทุกวันนี้มันก็เครียดอยู่แล้วล่ะยิ่งถ้าเกิดเราไป ทะเลาะกับคนอื่นไปวุ่นวายไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะยิ่งทำให้เพิ่ม ทั้งศัตรู ทั้งอุปสรรคศัตรูกับอุปสรรคคือตัวเดียวกันนะเพราะอะไรนะมันคือภพอริไงอ่าอริเนี่ยหมายความว่าศัตรูงั้น ถ้าเราไม่สร้างศัตรูเท่ากับเราไม่สร้างอุปสรรค เนาะฉะนั้นก็ อันนี้เตือนกันโดยเห็นจากดวงดาวนะไม่ได้ไม่ได้เป็นการบอกกล่าวว่าท่านว่าเอ้ยใจร้อนอะไรไม่ใช่นะมัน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 ได้รับการกระตุ้นไงมันได้รับการกระตุ้นใช่ไหมดาวคู่ธาตุไฟและพระจันทร์คืออารมณ์พุธคือคำพูดการเจรจาอ่าระมัดระวังสักนิดหนึ่งแต่โดยส่วนตัวและดาวประจำตัวท่านปลอดภัยเนี่ยมาอยู่พบเนี่ยกัมมะทำงานก้มหน้าก้มตาทำงานถือว่าโอเคเนี่ยอยู่กับดาวศุกร์และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคุ้มครองด้วยมาช่วยเหลือด้วยและเล็งกับดาวพฤหัสด้วยเห็นไหมอ่าเนี่ยจังหวะเนี้ยดีดาวพฤหัสเขาดีให้คุณ อ่าเนี่ยดาวพฤหัสเขาก็ส่งกระแสถึง ดาวอังคารเป็นคู่สมพลด้วยนะ ดาวศุกร์เนี่ยก็สวยนะเป็นคู่มิตรอ่าเนี่ยมีแต่ดาวดีๆเข้าตรงนี้เนี่ยวันที่ยี่สิบห้าพระจันทร์เข้านี่แหละ ถือว่าโอเคนะงั้นเนี่ยช่วงที่มีปัญหาเนี่ยมันเป็นวันพระพอดีนะก็ขอบิณฑบาตแล้วกัน <laughs> นะก็ ก็คืออย่าไปวุ่นวายทะเลาะกับใครนะเช้ามาสวดมนต์ไหว้พระนะไปทำบุญตักบาตรจบไม่ต้องวุ่นวายกับใครนะเก็บเนื้อเก็บตัวสักนิดก็จะสบายใจสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะนะเพราะว่าลัคนาราศีพิจิกเนี่ยตัวตนคือดาวอังคารก็ ขาลุยอยู่แล้วถูกไหมนะก็แต่เนี่ยมันจะมีปัญหาตามมา ก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับนะส่วนเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรไม่มีปัญหาชาวลัคนาพิจิกยังเดินหน้าได้ดีต่อเนื่องไปยาวๆนะครับยังไงสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ดีนะครับ พระจันทร์เนี่ย เข้าเรือนดีทั้งหมดไม่ต้องกลัวนะครับก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามแล้วก็ติดตามได้ในคลิปถัดๆไปเนาะก็จะรีบเขาเรียกว่า จะรีบ ผลิตมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ และเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ